อันนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ อันนี้เราก็จะออกไปที่บริเวณที่ช้างนอนเมื่อคืน ก็คือบริเวณเขายายหมาน้อย เดี๋ยวเราจะไปรอดูว่าเขาจะออกหากิน ตรงช่วงไหน เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ ตอนนี้เราได้สมาชิกแล้วนะครับ จิตอาสาตัวน้อยมาถือไฟให้พ่อ เมื่อวานเนี่ยช้างออกมาประมาณราวๆหกโมงเต็มเขาไปหมดเลย พ่อไปดักล้อมเขาอยู่ฝั่งนู้น กับลุงเคียงไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พ่อไปกับตาเป๋ สักพักหนึ่งชาวบ้านบอกว่า ช้างออกฝั่งตรงเนี้ยหลังบ้านผู้ใหญ่ขวัญชัยเนี่ยหลังบ้านผู้ใหญ่เล็ก สิบกว่าตัวเยอะมากเลย พอขับรถจากตรงนู้นนะมูฟมาตรงเนี้ย แล้วก็มาเจอ ตอนยังไม่สว่างไอ้มืดอ่ะ มันอยู่ริมเขาอ่ะเดิน จะๆเลยตัวหนึ่ง แล้วก็พอมืดๆก็พวกตัวเล็กๆน้อยๆอ่ะ อีกประมาณสิบกว่าตัวเดินออกมาเต็มไปหมดเลย คืนเฝ้ากันอยู่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีหนึ่งกลับบ้าน เดี๋ยววันนี้จะพาชมพูไปไปฝึก ฝึกการเรียนรู้ว่าอยู่กับช้าง ดูพฤติกรรมช้าง ว่าช้างอารมณ์แบบนี้สมควรจะอยู่ห่าง อยู่ใกล้อยู่ไกล หรือควรจะทำตัวยังไง อันนี้คือการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องอยู่ร่วมกับช้าง เพราะว่าไม่รู้ว่าปัญหานี้จะถูกจัดการไป ให้เสร็จสิ้น หรือว่าให้อยู่เป็นที่เป็นทางได้กันอีกนานมากแค่ไหน นี่ก็ต้องมา ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาไปก่อน เพราะที่บ้านสวนภูกระดาษเองก็ช้างก็มาอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวชมพูจะไปเรียนรู้กัน โอเคไหมคะลูก บ๊ายบาย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ เดี๋ยวไปกันเลย
มันจะมาเล่นโคลน นิ่งๆนะ ปล่อยเลยปล่อยเลย
อยู่เฉยๆนะ